เอามาประเด็นอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดน้องไบรท์
คุณอนุสรณ์
อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดบัญชีรายชื่อของพรรค เพื่อไทย
อภิปรายเรื่องสงสัยคุณสมบัติของรัฐมนตรีอะค่ะบอกรัฐบาลปกติเนี่ยอย่างรัฐบาลที่แล้วอะมีหลายท่านนะที่เขาไม่กล้าตั้งขึ้นมาแต่รัฐบาลนี้ลุยไฟตั้งขึ้นมาเป็นรองนายกเลย2คน บอกมันมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือบกพร่องต้นทุนก็ต่ำและท่านก็เอ่ยชื่อค่ะบอกคนแรกร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงจุดนั้นน้องติ๊กเอาไว้
ค่ะ
คุณอนุสรณ์บอก เอ๊ะในคุณสมบัติรัฐมนตรี ไม่รู้ไปกินดีหมีมาจากไหน คุณอนุทินถึงกล้าตั้งรัฐมนตรีที่รัฐบาลปกติไม่กล้าตั้ง รัฐบาล นายกอนุทินบอกรัฐบาลชุดนี้เฉพาะกิจ ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขความเสียหายจากรัฐบาลที่แล้วเหมือนจะดี แต่ความกล้าตั้งรัฐมนตรีที่รัฐบาลที่แล้วไม่กล้าตั้ง ลุยไฟกินดีหมีซะเอง พูดถึงร้อยเอกธรรมนัสว่ายังไงตะกี้ทิ้งค้างเอาไว้
บอกว่าคนแรกเลยคือกล้าตั้งอ่ะมาเป็นรองนายก2คนคนแรกก็คือร้อยเอกธรรมนัส บอกมันมีคลิปไวรัลมันคือแป้ง แล้วถูกตั้งข้อสงสัยจำคุกในต่างประเทศแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าไม่ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีตามกฎหมายไทยแต่มันก็นำมาซึ่งความสงสัยการตั้งคำถามอย่างรุนแรงถึงคุณธรรมจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
นี่ยังไม่นับที่ไปพูดถึงคุณอนุสรณ์บอก หักเข้าไปหมด สมัยก่อนฟังเพลงรางวัลแด่คนช่างฝัน สมัยนี้ รางวัลแด่คนช่างหัก หักเข้าไปหมด หักนายเก่า หักขั้วรัฐบาลเดิมหักพรรคเพื่อไทย ท่านได้หักก็หักไปเลยนี่มีความดุเดือด และพอมาพูดถึงประเด็นมันคือแป้ง รัฐมนตรีอรรถกรลุกขึ้นมาประท้วงน้องไบรท์รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาอรรถกรศิริวัฒยากร
บอกก็สมัยพรรคของผู้อภิปรายเป็นรัฐบาลนายกก็เคยเซ็นให้ร้อยเอกธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีเหมือนกัน ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นอะไรถึงได้ของขึ้นให้ท่านประธานควบคุมการประชุมด้วย
ไม่นะตอนเพื่อไทยหรือไม่ส่งเอง
ตอนแรกมันมีกระแสข่าวว่าจะเป็นคุณธรรมนัสค่ะแต่ว่ามันมีความกังวลใช่ที่สุดไม่ได้ตั้งเพราะมันมีความกังวล
ไม่แต่ว่าที่ส่วนไม่ได้ตั้งไง เอาไหนไปดูช่วงนี้ซิเป็นยังไง
รัฐมนตรีที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นระดับรองนายกรัฐมนตรีสองคนครับมีปัญหากระทบความน่าเชื่อถือที่บกพร่องแล้วจะสามารถทำงานได้อย่างไรสมัยก่อนเนี่ยผมเคยฟังเพลงท่านประธานชื่อเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันอย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญาแต่ถ้าเขียนเพลงในยุคนี้สะท้อนการเมืองไทยครับไม่ใช่รางวัลแด่คนช่างฝันครับแต่เป็นรางวัลแด่คนช่างหักหักเข้าไปหมดหักนายเก่าหักขั้วรัฐบาลเดิมหักพรรคเพื่อไทยเรื่องจิ๊บจิ๊บครับท่านหักใครได้ก็หักไปครับแต่อย่าหักหลังประชาชนโดยการตั้งรัฐมนตรีต้นทุนต่ำครับไม่ใช่สายการบิน low cost ครับและพรรคกล้าหักนี่สโลแกนนะครับหักนายเก่าหักนายใหญ่หักนายใหม่หักไม่เว้นใครด้วยความเคารพครับคนแรกครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าท่านมีคลิปดังในอดีตครับผมจำได้ทุกเม็ดครับไม่เชื่อพิสูจน์ก็ได้ครับ5 4 3 2สิ่งที่เจ้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัมนั้นมันคือแป้งผมเลยอยากติดต่อนิวเซาท์เวลส์ซะเหลือเกินครับว่าต้องไปอบรมใหม่ครับแยกไม่ออกแล้วระหว่างเฮโรอีนหรือแป้งและแป้งเนี่ยไม่รู้แป้งโรยตัวหรือแป้งมันหรือแป้งอะไรนะครับและถ้ามีคนสงสัยไปถามแบบนี้ครับนายกรัฐมนตรีที่ไปตั้งบุคคลมีปัญหาแบบนี้จะถือว่า มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ลองสัก100เรื่องเตะลูกโทษ100ลูกครับมันต้องมีเซฟไม่ได้สักลูกครับ
ท่านประธานประท้วงครับ
ครับก็เชิญครับ
กับผมนายอรรถกรศิริลัทธยากรครับผมขอท่านประธานครับให้ใช้ข้อบังคับควบคุมการประชุมด้วยเพื่อนสมาชิกนะครับมาจากพรรคที่ก็ต้องบอกตรงๆในสมัยที่พรรคที่เพื่อนสมาชิกรัฐสภาที่กำลังอภิปรายอย่างเมามันที่บอกเป็นผู้เจ็บช้ำมาก่อนเนี่ยท่านนายกก็เคยเซ็นให้
ครับ
ท่านร้อยเอกธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีครับ
ครับ ครับเอาเรื่องข้อ
ผมก็ไม่รู้วันนี้เป็นอะไร
ครับเอาเรื่องข้อบังคับนะเขาพูดข้อบังคับผิดข้อไหนครับ
ของขึ้นเหรอ ครับก็ขอให้ท่านประธานควบคุมการประชุมครับคือบรรยากาศแบบนี้ผมว่าบรรยากาศมันมาดีแล้ว
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่อยากให้ทำลายบรรยากาศครับ
ครับ
รู้ว่าท่านพูดเก่งครับนะครับชื่นชมพี่โอปอนะครับแต่ว่าผมว่าวันนี้เราเดินมาดีแล้วครับอย่าให้มันเป็นอย่างนี้เลยครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ
จริงๆอนุสรณ์พูดไปถึงคนที่สอง แต่ต้องแทรกด้วยร้อยเอกธรรมนัส ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเกษตรลุกขึ้นชี้แจง โดยตอบคุณอนุสรณ์ ขอบคุณที่ไปเรื่องเก่าเก่า ก่อนจะพิปรายเรื่องเก่า เย้ยเลย จำได้ว่าอนุสรณ์เคยมาคุยกับผมในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทย จะมาขอร่วมอุดมการณ์กับพรรคกล้าธรรมกับผม แปลว่า จะมาขออยู่พรรคกล้าธรรม ไม่มั่นใจว่าวันนั้นกับวันนี้ต่างกันว่ายังไงไหนมีเสียงไหม มีไหม
สมาชิก รัฐสภา ที่เคารพทุกท่านครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับผู้อภิปรายสักครู่นะครับได้อภิปรายในเรื่อง เก่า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  ก่อนที่จะท่านจะอภิปรายผมในเรื่องเก่าๆทั้งหลายเนี่ย ผมจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยท่านมาคุยกับผมตรงนี้ ในฐานะเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย และมาขอร่วมอุดมการณ์กับผมในพรรคกล้าธรรมผมจำได้นะครับคุณอนุสรณ์ครับผมไม่มั่นใจว่า วันนั้นกับวันนี้นี่ท่านต่างกันราวฟ้ากับดิน วันนั้นท่านชื่นชมว่า ท่านทำงานได้ดีได้ใจพี่น้องประชาชนทำงานถึงลูกถึงคนผมอยู่บ้านนี้ผมไม่ค่อยมีความสุขผมอยากจะมาร่วมอุดมการณ์กับท่านแล้วท่านก็พูดกับเพื่อนสมาชิกพรรคกล้าธรรมของผมหลายๆท่านผมก็ไม่เข้าใจวันนี้ท่านตื่นมาท่านกินยาผิดประเภทหรือเปล่าอยากจะขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าสิ่งที่ท่านอนุสรณ์พูดย้ำแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเจอกัน next station ผมก็อยากจะบอกคุณอนุสรณ์เหมือนกันว่า คุณได้เจอสถานีที่พะเยาแน่นอน วลีที่ท่านพูดเนี่ยผมพูดท่านไม่เอามาพูดหมดไงและกล่าวกันสนุกปากณเวลานี้คดีอยู่ที่จังหวัดพะเยา200 กว่าคดีแล้วหากท่านยังสงสัยในสิ่งที่ท่านพูดแล้วไม่จบหรืออยากถามผมคุยส่วนตัวได้ครับข้างหลังอนุสรณ์น้องเอ๋ย จำมาพูดตัวเองไว้บ้างเวลาจะพูดอะไรอ่ะ อย่ากลืนน้ำลายตัวเองคุณอย่าบอกว่าคุณเนี่ย ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมานานผมไม่น้อยกว่าคุณหรอกครับปฏิวัติรัฐประหารทุกครั้งผมถูกขังมากกว่าคุณอีกเรื่องนี้ขอยืนยันตรงนี้ว่าใครก็ตามที่พาดพิงและทำให้เกิดผมเสียหายเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอะไรสิทธิครอบครองแต่ถ้าสิทธิคุ้มกันคุ้มครองแต่ถ้าทำให้เกิดเสียหายที่เอาไปขยายความข้างนอกนี่ เจอแน่สถานีต่อไปที่พะเยา
นั่นก็แปลว่า สถานีต่อไปคือฟ้องร้องที่จังหวัดพะเยา ร้อยเอกธรรมนัสท่านก็ดุดัน กระทั่งคุณอนุสรณ์ต้องลุกขึ้นมาบอกว่าที่เคยไปคุยกับคุณธรรมนัสคุยกันจริงแต่เป็นการคุยเรื่องงาน กับนโยบายในฐานะสสอารมณ์ตรี ไม่ได้มีความคิดจะย้ายพรรคเลย ขออภัยที่ทำให้ท่านธรรมนัสเข้าใจผิดไปว่าผมจะไปอยู่ด้วยอันนี้อนุสรณ์อ้างว่าอย่างนั้น อีกคนหนึ่งที่คุณอนุสรณ์พาดพิงถึงคือสุชาติชมกลิ่น ซึ่งคุณอนุสรณ์ระบุว่าสโลแกนประจำตัวคือ พวกกันสำคัญเสมอ สมัยรัฐบาล8 ปี คงจะหมายถึงรัฐบาลประยุทธ์ มีฉายาว่าสุชาติชมเก่ง เพราะชมนายกเต็มเหนียว แล้วก็ไล่เรียงว่า คำถาม ท่านนายกอนุทินไปกินอะไรมา กล้าตั้งคุณสุชาติที่มีประเด็นเรื่องอาคารสกายนาย เมื่อครั้งเป็นรัฐมนตรีแรงงาน มาเป็นรัฐมนตรี ซึ่งมีกรณีที่สำนักงานเนี่ยครั้งนั้น ไปซื้อตึกในราคาสูงเกินจริง ไม่ได้กล่าวหาแต่เป็นข้อมูลที่คุณอนุสรณ์แจกแจงออกมา มีไหม ไม่มีมีไหม อ้าว ไม่ใช่ ถ้าเป็นคุณสุชาติตอบต้องมาตรงนี้เอาคุณสุชาติตอบเลย เพราะเมื่อวันก่อนวันแรกมีการอภิปรายพาดพิงมาจากคุณศาสวัตรคุ้มคง กับคุณรักชนกศรีนอก คุณสุชาติตอบ ได้ยินสิ่งที่อนุสรณ์อภิปรายเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะ การอภิปรายที่ท่านกล่าวเรื่องคุณสมบัติข้อกล่าวหาจากเรื่องตึกสกายนาย ทำให้ผมนอนละเมอเพ้อถึงตึกสกายนายทุกวันเลยและยังงงอยู่ กองลงการลงทุนบอร์ดประกันสังคมเนี่ย
ไม่ได้ลงทุน 7,000 ล้านค่ะเขาลงทุนเป็นหลักล้านล้านทั้งบอร์ดลงทุนบอร์ดประกันความเสี่ยงแต่งตั้งโดยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมดถ้าวันหนึ่งฝ่ายค้านที่เอ่ยนามมาหลายท่านได้เป็นรัฐมนตรีแรงงานท่านจะทราบว่าอำนาจรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนั้นไม่ได้ลงไปล้วงลูกเรื่องการลงทุน
คือไม่มีอำนาจ
ค่ะ เราแค่ให้กรอบกำหนดว่าพรบการลงทุนเท่าไหร่ซึ่งคุณสมบัติที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวมาว่าตึกที่ซื้อมาไม่มีระบบอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของบอร์ดที่พิจารณาการลงทุนรัฐมนตรีไม่ได้มีอำนาจตรงนั้น บอกเพื่อนสมาชิกพูดถึงเรื่องนี้ผมขอเรียนว่าถ้าใครทำผิดเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบให้หมด น้อมรับทุกเรื่องถ้ามีการเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับผมแล้วก็อยากให้เรื่องนี้จบไปสักทีพูดวนไปวนมา
และท่านก็อธิบายว่ากองทุนประกันสังคมฝากถึงผู้ประกันตนนะ เงิน 2.2 ล้านล้าน 2.6 ล้านล้าน 30 ปีที่มีกองทุนเกิดขึ้น มันมีเงินที่เก็บจากนายจ้างรัฐบาลกับลูกจ้างรวมแล้วประมาณ 1.6 ล้านล้านเท่านั้นนะ แต่อีก1 ล้านล้านที่มาเป็นของ 2.6 ล้านล้านในขณะนี้ มันมาจากสำนักงานประกันสังคมเข้าไปลงทุนแล้วได้ดอกผลนะ คือเงินต้นที่เก็บมาจาก3ฝ่ายเนี่ยแค่ 1.6 ล้านล้าน ที่ทุกวันนี้เป็น 2.6 ล้านล้านก็เพราะว่า ประกันสังคมเข้าไปลงทุน ไม่อย่างนั้นคงไม่มีใครกล้ามาเป็นบอร์ดการลงทุนเพราะกลัวการร้องเรียนได้เบี้ยประชุมไม่กี่พันบาท ผมขอเรียนว่าเงิน1 ล้านล้านที่มันงอกขึ้นมาเนี่ย มันเป็นสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนทั้งประเทศ 13 ล้านคน ก็คือได้จากการลงทุนของบอร์ดประกันสังคม ทั้งนี้ทั้งนั้น รัฐมนตรีไม่มีอำนาจว่าบอร์ดเนี่ยเขาจะไปลงทุนอะไร จะรู้เฉพาะจากสตง.ตรวจสอบว่ากำไรปีนี้เท่าไหร่ ถ้าไม่มีใครมาเป็นบอร์ดประกันสังคม กองทุนประกันสังคมคงต้องฝากเอาไว้ที่ธนาคารดอกเบี้ย70 สตางค์หรือ1 บาทลองนึกดูว่าดอกเบี้ยแค่นี้เนี่ย
จะเอาเงินตรงไหนมาจ่ายสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้น
นี่ อันนี้ก็ยกเป็นตัวอย่างอันหนึ่งแล้วก็เป็นการตอบสสกฤษศิลปชัยระยองไปพร้อมกันเกี่ยวกับกรณี อ้างเรื่องบ่อดิน โดยระบุว่าเกี่ยวกับรถบรรทุกเนี่ยมันก็มีกรณีที่ผู้ชำนาญการของตนไปวิ่ง แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไปรู้เรื่องของแต่ประการใดเนี่ย
การอภิปรายที่ท่านกล่าวมาสักครู่เรื่องคุณสมบัติต่างๆเรื่องที่ข้อกล่าวหาต่างๆนั้น ในเรื่องของตึกจนผมนอนละเมอเพ้อไปจนถึงตึกสกายนายทุกวันเลยผมยังงงอยู่ทุกวันนี้ วันหนึ่ง ฝ่ายค้านนะครับที่เอ่ยนามมาหลายท่าน ถ้าวันหนึ่งท่านได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านจะทราบเองว่า อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ไม่ได้ลงไปลงลูกคุณสมบัติที่ท่าน เพื่อนสมาชิกได้กล่าวมานะว่า ตึกที่ซื้อมาไม่มีระบบอย่างนั้นระบบอย่างนี้มันเป็นเรื่องของบอร์ดที่เขาพิจารณาการลงทุน รัฐมนตรีไม่ได้มีอำนาจตรงนั้นครับท่าน เงินที่มี1 ล้านล้านที่งอกขึ้นมาคือเงินจากการลงทุน สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนทั่วประเทศ13 ล้านคนในมาตรา33ได้จากการลงทุนดอกผล แล้วผมกล้าพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับว่า บ่อดินที่ท่านเอ่ยถึงมันไม่ใช่ของผม ท่านต้องกล้าสาบานกับผม ท่านมากล่าวหาผมอย่างนี้ไม่ได้ผมกราบเรียนในที่นี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับว่าสิ่งใดถ้าผมทำผิดกฎหมาย ขอให้ดำเนินคดีผมได้ทุกเรื่อง แต่ขอให้อย่ากล่าวหากันลอยๆ
นี่ไงท่านผู้ชม ก็ชี้แจงไปในคราวเดียว ขอบคุณ บรรณาธิการข่าว อดีตนายกเศรษฐาตั้งคุณธรรมนัส
ใช่อันนั้นน่ะจำได้
ตอนรัฐบาลเศรษฐาขออภัย
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลแพทองธารเนี่ยไม่ได้ตั้ง
ค่ะ
หรือคุณธรรมนัสไม่ส่ง ไม่แน่ใจนะ
ตอนแรกเหมือนมีข่าวว่าจะเป็นแต่ว่าตอนหลังก็คือไม่ได้ตั้ง
ขอแก้ไขครบถ้วนคุณอรรถกรถูกต้อง และว่ากันต่อ จังหวะนี้ก็ปรากฏว่าคุณอนุสรณ์ก็ใช้สิทธิ์พาดพิง แล้วก็บอกว่าคำตอบของท่านอยู่ที่ประชาชนจะเห็นอย่างไรไม่ใช่สมาชนและสมาชิก หมายถึงสสแหละครับสวจะเห็นอย่างไร ขอยึดสโลแกนของท่านว่าเพื่อนกันสำคัญเสมอ นี่ใช้ผิดพาดพิงตรงไหนวะเนี่ยงง ฮะ
อืม
เพื่อนกันสำคัญเสมอเคอรัมตีเฮงเนี่ยเขาเอาเพื่อนเป็นหลักเลยนะ เพื่อน
ค่ะก็
ตอนนี้เข้าไปอยู่ภูมิใจไทยหมดแล้วใช่ไหม